ห้องหรอกไม่ต้องใช้หรอกแต่แม่เก็บไว้
อันนี้รถก็มาแล้วเดี๋ยวเราจะ
เอาไป
ขึ้นรถ
แล้วคุณตา
ไปที่ท่าเรือ ครับ
โทรศัพท์อยู่ที่ตาเดี๋ยวค่อยโทรตา
อันนี้ไปกับทัวร์ Easy หลีเป๊ะ
ฟางหรือเปล่า เอาฉันเข้าข้างในอ่ะ เอา ให้ จะได้พักแห้งมั้ง มีคนขายมีคนจำ เขาสวยอยู่แล้ว ก็ทำกันทั้งนั้นเนี่ย
เหลืองม่วงไฟ
อ้าวหายไปไหนแล้วดูสวยสวยอู้เห็นชัดสีเข้มมากเลยอ่ะ
ส้ม
เนอะ
ในกล้องเห็นไหม
ไม่เห็นหรอก
ต้องกินน้ำ
<laughs> สีเข้มดีเนอะ มองเห็นเรือใบ ล่องอยู่ในทะเล อาจใจงามเห็นปู ดูที่ดูปูปลา <laughs> กุ้งหอยนานา <laughs> ให้ร้องไงต่อ
แย่กว่าทะเล
<laughs> ฝนตกนะครับ
คุณพี่
นี่ มาถึงท่าเรือแล้วฝนตกพอดีเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะขึ้นเรือไป อ้าวตอนนี้โอ้ยหัวเปียกอีก น่าจะตกแป๊บเดียวเนาะ
อืม
เนี่ยจะหยุดแล้ว นะฮะถึงก็ฝนตกพอดีเลย <laughs>
อ๋อพื้นรองเท้าอ้าว
อ้าว ไปเลย เดินทางไปที่ท่าเรือครับหนูดี แบกกระเป๋ากันไป เอ้ย หนูดีเราจะขึ้นเรือแล้วเนาะ <laughs> วางรถนะลูก ตกแป๊บเดียวเองหยุดแล้ว ฮะ ดีเราไปซื้อขนมกันดีกว่า
หลังสมุดเซเว่นมันไม่มีขาย
โอเค ย้ายไปเลย
คนนี้มีผู้สูงอายุ 60 ปีไหม มีค่ะ
อันนี้ครับ
ยาย
ผู้สูงอายุ 60 ปี
62ค่ะ 62 ผู้ใหญ่2ค่ะ
ผู้ชรา2
แค่เห็นหน้าก็รู้แล้วใช่ไหมคะ
มาลูก เดี๋ยวไปซื้อขนมกัน เดี๋ยวเช็คอินก่อน เช็คอินรับคิวก่อนนะ เนาะ แม่เนาะ
ท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองคือ
นี่ไง
อ๋อท่าเดิม
ซื้อขนมไหมลูก อันนี้เราอยู่ที่ท่าเรือเนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามเรือ ตอนนี้เรากำลังรอเรืออยู่ใช่ไหม มีขนมอะไรกินบ้างแม่ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
แม่จะซื้อขนมอยู่ เดี๋ยวรอแม่มาก่อนนะ ไปไหนแล้วเนี่ย ขนมเต็มเลย กินอะไรดีอ่ะ นี่มีขนมอะไรเต็มเลยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรหนูได้กินโรตีกรอบใช่ไหม ผูกรักไข่เต่า มา เดี๋ยวรอแม่มาก่อนเดี๋ยวแม่ต้องเลือก
สวย
บอกพี่เขาอาชิมสิลูก กีบลำดวน ขนมเพียบเลยหนูดี
อันนี้ด้วยไหมคะสีชมพูด้วยนะนี่
ชิมสิถ้าจะชิมก็ชิม อุ้ยเอาชิมลูกพี่เขาถือเมื่อยแล้ว มาเดี๋ยวซื้อแม่ไปไหนเนี่ย อร่อยไหมอ่ะ คราวที่แล้วหนูดีชอบไม่ใช่เหรอขนมผูกรักอ่ะ
เอา
ฮะ
เอา
เอาอะไรบ้างอ่ะ
ขนมผูกรัก
ถามพี่เขาสิขายยังไงต่อรองกับพี่เขาเองถ้าจะซื้ออ่ะ
มาเลยมาเลยคนน่ารักเราลดได้อยู่แล้ว
มา
แบบไหนบอกได้
ซื้อไปกินที่เกาะนะขากลับมาค่อยซื้ออีกรอบนะลูก
อันนี้ก็
เอาเฉพาะกินที่เกาะก่อนนะ
หนูชอบอันไหน อันนี้ข้างในมีไส้สับปะรดหนูกินสับปะรดไหม ชิมได้เลยค่ะ
กินใหญ่เลยเว้ย
อายด้วยอายด้วย
อ๋อ
ไม่ชอบ
ฮะ
อันนี้หนูไม่ชอบ
ไม่ชอบก็ชอบอันไหนก็อันนี้คืออะไรยังไม่รู้เลย อันหนูชอบ หนูชอบอันไหนหนูกินอ่ะหนูเลือก
เอาขนมผูกรัก
ฮะ
เอาขนมผูกรัก
เอาโรตีกรอบเปล่าเต็มปากเลยโรตีกรอบไงชอบไม่ใช่หรอ
โรตีกรอบ
เอาอะไรมั่งมา
ชิมก่อนไหมคะโรตีกรอบ
ขายยังไงครับ
3 กล่อง 100
เอาครับ3 กล่อง 100เอาไป3 กล่องแล้วเอาอะไรมั่ง ซื้อขนมอะไรมาบ้างอะหนูดี
ว้าวน้องเก่งจังเลย
<laughs> ซื้ออะไรมาบ้างคะ
ขนมบุกมาสอง
ชอบเหรอคะ เดี๋ยวขากลับซื้อฝากแม่กุ้งนะคะ โอเค เอาไปให้ตาลองชิมดูก่อนนะ ตา จะไปทำอะไรที่เกาะมั่งอะหนูดีหนูดีไปทำอะไรที่เกาะมั่ง แผนที่เหรอ เรานอนตรงหาดไหนรู้เปล่านั่นนะ ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ เรานอนตรงหาดซันไรส์ หาดซันไรส์ก็แปลว่าหาดที่พระอาทิตย์ขึ้น แล้วเขาก็มีหาดซันเซ็ตหาดซันเซ็ตก็คือหาดที่พระอาทิตย์ตก ไปเดินเข้าไปเลย อ้าวหล่นแล้วไป ไปเข้าไป หายไปให้ตาชิมสิ ไปค่ะ ไปหาตาเดี๋ยวไปให้ตาชิมก่อนถามว่าตาจะเอาไหม อ้าวหายไปไหนกันหมดแล้ว ยายก็หายไปด้วย เดี๋ยวรอแม่มาดีกว่าเดี๋ยวให้พาแม่ไปถ่ายรูป ฮะ
เรือไหม มันจะขึ้นเรือกันหมดโอ๊ยนู่นไง
โอเคไหนไปหาตาสิตา
เอาขนมผม
พูดดังๆเลยตากินไหมตาลองชิม หนูซื้อขนมมาฝาก
ไม่หนูเอามาฝาก
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวตาไปกินที่นู่น
9 10ครับ หมายเลข10อยู่ไหนเอ่ย หมายเลข10ครับ
อ่า
ไม่มา12ไม่มีโอกาสได้เข้า
ลงเรือแล้วครับ ไปหนูดีครับลงเรือครับ ไปเลย
คนหนึ่งคน
ไปเลยเย้
หัวนะ ตาหัวนะ
อืม
บอกเขาอย่างเดียวก็ได้
ไปพ่อเอ้ย เออ